ขอความเจริญในธรรม จงมีแด่ทุกท่าน วาระต่อแต่นี้ไป จะได้พูดถึงอุดมมงคลในพระพุทธศาสนา ตามที่ได้บรรยายมาแล้วตามลำดับ วันนี้ถึงลำดับที่มงคล ที่ 34 นั่นก็คือ การทำพระนิพพานให้แจ้ง การทำพระนิพพานให้แจ้ง ก็คือการบรรลุพระนิพพาน การเข้าถึงพระนิพพานนั่นเอง มงคลข้อนี้เป็นมงคลที่อยู่ในอันดับสูงมาก บุคคลโดยทั่วไปแล้วจะไม่มีโอกาสบรรลุพระนิพพานชั้นสูงนี้ได้ แต่บุคคลที่ปฏิบัติธรรมจริงๆก็สามารถบรรลุพระนิพพานได้ อย่างพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระอรหันต์ทั้งหลาย หรือท่านผู้ปฏิบัติตามไตรสิกขาอย่าง เคร่งครัด พระนิพพานนั้นเป็นธรรมะที่สูงสุดในพระพุทธศาสนา เป็นจุดหมายปลายทางของพระพุทธศาสนา ถ้าจะถามว่าการปฏิบัติตามศีลสมาธิปัญญา จุดมุ่งหมายสูงสุดคืออะไร คือการบรรลุมรรคผลนิพพาน อันเป็นจุดมุ่งหมายเพื่อความสิ้นทุกข์ในที่สุด ศาสนาอื่นๆในโลกสอนอย่างสูง ก็แค่สวรรค์เท่านั้น ไม่ถึงพระนิพพาน เมื่อไม่ถึงพระนิพพานก็ไม่สิ้นทุกข์ แต่พระพุทธศาสนาของเรานั้น สอนถึงพระนิพพาน พ้นจากการเวียนว่ายตายเกิดโดยประการทั้งปวง เป็นที่สุดแห่งทุกข์ นิพพานนี้เป็นธรรมะที่ ค่อนข้างเข้าใจยาก แม้ในท่านผู้ปฏิบัติกันอยู่เป็นประจำ ในหลักธรรมตามพุทธศาสนา เพราะผู้ที่เข้าถึงนิพพานจริงๆนั้น ท่านก็นิพพานไปหมดแล้ว ผู้ที่ได้อยู่ในปัจจุบัน ก็อาจจะมี แต่เราไม่อาจจะยังทราบว่า มีใครบ้างที่บรรลุพระนิพพานคือบรรลุเป็นพระอริยบุคคล จนถึงขั้นเป็นพระอรหันต์ แต่นิพพานธรรมนี้เป็นจุดหมายสูงสุดในการปฏิบัติหลักธรรมในพระพุทธศาสนาของเรา เราปฏิบัติธรรมอยู่ ในชั้นทานชั้นศีลชั้นภาวนา เมื่อปฏิบัติสูงสุดบารมีแก่กล้าเข้า ก็สามารถบรรลุถึงความสิ้นทุกข์คือพระนิพพานได้ วันนี้ถึงวาระในการอธิบายการทำพระนิพพานให้แจ้ง ในมงคลข้อที่33นั้นกล่าวถึงอริยสัจสี่ คือการบรรลุอริยเข้าใจอริยสัจสี่ อริยสัจสี่ก็คือทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค ในอริยสัจสี่นั้นตัวนิโรธนั่นคือพระนิพพานนั่นเอง เพราะนั้นการทำพระนิพพานให้แจ้งในที่นี้ ก็คือ การ เข้าถึงจุดมุ่งหมายสูงสุดของอริยสัจนั่นเองเพื่อถึงความสิ้นทุกข์ นิพพานนั้น จัดเป็นโลกุตตรธรรม คือธรรมที่อยู่เหนือโลกธรรมที่พ้นโลก เพราะเมื่อเข้าสู่พระนิพพานแล้ว ก็เป็นการพ้นจากการเวียนว่ายตายเกิดอยู่ในสังสารวัฏ หรือ การเวียนว่ายตายเกิดอยู่ในโลกพ้นจากความทุกข์ยากอยู่ในโลกไม่ต้องทุกข์ต้องเดือดร้อนอยู่ในโลกอีกต่อไป แต่เหนือโลกเป็นโลกุตระ โลกุตระธรรมธรรมที่เหนือโลกนั้นมีอยู่9ประการ เรียกว่านวโลกุตตรธรรม นวโลกุตตรธรรม เดี๋ยวนี้มีการสอบปริญญาถึงปริญญา9เวลาเขาให้พัดปริญญา9นั้นเขาจะไม่ติดชื่อว่าปริญญา3ปริญญา4ปริญญา5ปริญญา6ปริญญา7ปริญญา8นี่จะติดชื่อตัวเลขเอาไว้พอถึงปริญญา9เข้าสู่ศูนย์เลยเป็นเลขศูนย์คือเข้าสู่ความว่างเลยได้แก่พระนิพพาน จุดมุ่งหมาย ที่เป็นสัญลักษณ์ไว้อย่างนั้น มรรคสี่ผลสี่นิพพานหนึ่งนี้เราเรียกว่า โลกุตตรธรรมเป็นธรรมชั้นสูง มรรคสี่คืออะไร มรรคสี่ก็คือโสดาปัตติมรรค สกทาคามิมรรค อนาคามิมรรค อรหัตตมรรค อันนี้เป็นเหตุ ส่วนผลสี่ก็คือผลของมรรคได้แก่ โสดาปัตติผล สกทาคามิผล อนาคามิผล และอรหัตตผล แล้วเมื่อได้บรรลุมรรคผลในที่สุดก็ เข้าสู่พระนิพพานอย่างที่สุดอย่างสิ้นสุด เป็น นวโลกุตรธรรมข้อที่9คือนิพพาน นิพพานเนี่ยเราแปลว่าอะไร เราเคยได้ยินชื่อกันมาเยอะแล้วนิพพานแปลว่าอะไร นิพพานตามศัพท์ แปลว่า สภาพที่ไม่มีเครื่องร้อยรัด ถ้าแปลเอาความก็คือนิพพานก็คือการดับเพลิงทุกข์และ เพลิงกิเลสนั่นเอง นิพพานแยกศัพท์ออกมาอย่างนี้ นิศัพท์หนึ่ง วานะศัพท์หนึ่ง นินั้นเราแปลว่า ออก แปลว่าไม่มีตัวนิตัวนี้แปลว่ามีไม่มีนินี่เขาซ้อนตัวพอเข้ามาอีกตัวหนึ่งเป็นนิพไป วานะนี่ แปลว่าเครื่องร้อยรัด วานะแล้วเปลี่ยนตัววอเป็นตัวพอเป็นพานะ นิพกับ บวกกับพานะเป็นนิพพานะ แต่จริงๆพานะตัวนี้ศัพท์เดิมคือวานะแปลว่าเครื่องร้อยรัด นิพบานะหรือนิพ ภาษาสันสกฤตท่านใช้คำว่านิรวานะ แปลว่าสภาพที่ไม่มีเครื่องร้อยรัด เครื่องร้อยรัดที่ร้อยรัดใจของเราให้วุ่นวายเดือดร้อนนั้นคือ โลภโกรธหลง เมื่อมีโลภโกรธหลงอยู่ก็เป็นลูกศรที่ทิ่มแทงหัวใจของเราอยู่ เมื่อเข้าสู่พระนิพพานก็พ้นจากกิเลสเครื่องร้อยรัด คือไม่ร้อยรัดเราให้ผูกมัดเราให้ติดอยู่ในโลก แต่ให้พ้นไปจากความผูกพันของโลก เป็นนิรวานะหรือนิพพานะ นิพพานะภาษาสันสกฤตใช้คำว่านิรวานะ ถ้าเราไปอ่านหนังสือเป็นภาษาอังกฤษนั้นนิพพานนี้เขาแปลทับศัพท์ว่า นิรวานะ นิรวานะถ้าเป็นภาษาบาลีก็คือ นิพพานะ นิพพานะนั่นเองแต่ว่า ออกเสียงภาษาบาลีเป็นนิพพานะ อีกอย่างหนึ่งนิพพานนั้น แปลว่าสภาพที่พ้นไปจากเพลิงทุกข์และเพลิงกิเลส เพลิงทุกข์คืออะไร เพลิงทุกข์ก็คือ ความเกิดความแก่ ความเจ็บ และความตาย ทั้งสี่อย่างนี้เป็นเพลิงทุกข์ พวกเรานี่ อยู่ในเพลิงทุกข์เหล่านี้เพราะเราเกิดมาแล้วตอนนี้ก็กำลังแก่ แก่แล้วก็เจ็บด้วย แล้วในที่สุดก็ต้องตาย แท้จริงๆความตายนี่มีอยู่ทุกขณะ เราจะรู้หรือไม่รู้ เพราะทุกสิ่งทุกอย่างมันเกิดดับอยู่ตลอดเวลา นี่ทั้งเกิด ทั้งแก่ทั้งเจ็บทั้งตายซ้อนอยู่ตลอดเวลา อันนี้เป็นเพลิงทุกข์ เพลิงทุกข์นั้น แม้พระอรหันต์ที่ยังมีชีวิตอยู่ท่านก็ยังดับไม่ได้ แต่ถ้าหากว่าท่าน นิพพานแล้ว คือดับขันธ์แล้ว ท่านก็ดับเพลิงทุกข์ได้ เพราะฉะนั้น นิพพานที่จะสิ้นทุกข์อย่างที่สุดนี้ต้องดับทั้งเพลิงทุกข์ด้วยไม่ใช่ดับแต่เพลิงกิเลสอย่างเดียว เพลิงกิเลสนั่นก็คือ โลภโกรธหลงอันเป็นไฟสามชนิด ที่เผาไหม้ชีวิตของเราอยู่ คือโทสัคคิไฟคือโทสะ ราคะคิไฟคือราคะ โมหะคิไฟคือโมหะ นี่เป็นเพลิงสามชนิด เรียกว่าเพลิงกิเลส นิพพานนั้นเป็นที่ดับเพลิงทุกข์ และเพลิงกิเลสได้ ทีนี้ สิ่งที่เราสงสัยกันอยู่มากก็คือว่า คนที่ตายแล้วบรรลุนิพพานแล้วแล้วไปอยู่ไหน มันไปอยู่ไหน เมื่อจิตนั้นก็ดับแล้วแล้วจะไปอยู่ไหน บางคนบอกว่านิพพานนั้นเป็น แดน สถานที่แห่งหนึ่ง เหมือนกับสวรรค์แต่จริงนิพพานไม่ใช่สวรรค์นะ พระพุทธศาสนานั้นสอน เหนือสวรรค์ขึ้นไป แล้วก็บาง พุทธศาสนาบางนิกายเข้าใจว่านิพพานเป็นเมืองแมนชนิดหนึ่ง คือบุคคลที่เข้าสู่นิพพานแล้วจะไปอยู่บรมสุขอยู่ในที่นั้น อันนี้ก็เป็นการเข้าใจผิด ในพระบาลีแสดงอนิพพานไว้ชัดปฏิเสธ แสดงในลักษณะการแสดงพระนิพพานพระพุทธเจ้าแสดงไว้สองอย่าง คือในลักษณะเนกาทีฟคือปฏิเสธ แล้วในลักษณะของ positive คือยอมรับ แสดงในลักษณะปฏิเสธคือยังไง บอกว่านิพพานนั้นไม่ใช่โลกนี้ไม่ใช่โลกหน้าไม่ใช่ดวงอาทิตย์ไม่ใช่ดวงจันทร์ไม่ใช่ธาตุดินไม่ใช่ธาตุน้ำไม่ใช่ธาตุไฟ ไม่ใช่ อากาสานัญจายตนะวิญญาณัญจายตนะไม่ใช่อากินจัญญายตนะไม่ใช่เนวสัญญายตนะ ไม่ใช่การไปไม่ใช่การมาปฏิเสธหมดเลย อัตถิต ดายตนังแต่ อายตนะธาตุนั้นมีอยู่ บอกอย่างโน้นก็ไม่ใช่อย่างนี้ก็ไม่ใช่เพราะมันไม่เหมือนในโลกมนุษย์นี่เลยมันไม่มีเพราะมันเหนือโลกไป นี้แสดงถึงลักษณะปฏิเสธ ถ้าบอกว่าพระนิพพานนั้นเป็นเมืองเมืองหนึ่งก็ไม่ใช่เพราะไม่ใช่โลก พระนิพพานเป็นการไปการมาก็ไม่ใช่เพราะนิพพานไม่มีการเคลื่อนไหวไม่มีการไปไม่มีการมา จะเป็นธาตุดินธาตุน้ำธาตุไฟธาตุลมก็ไม่ใช่ปฏิเสธหมด การแสดงพระนิพพานอย่างนี้เรียกว่าแสดงแบบลักษณะของปฏิเสธหรือ negative แสดงพระนิพพานในลักษณะของ positive คือลักษณะยอมรับ เช่นว่านิพพานังปรมังสุขังพระนิพพานเป็นสุขอย่างยิ่ง เป็นสุขอย่างยิ่ง นิพพานังปรมังสุญญังพระนิพพานเป็นสภาพว่างอย่างยิ่ง สุญญังตัวนี้แปลว่าว่างอย่างยิ่งนี่แสดงว่ายอมรับว่าพระนิพพานมีจริง นะมีจริง แม้ในลักษณะปฏิเสธปฏิเสธเรื่อยมาไม่ใช่ดวงอาทิตย์ไม่ใช่ดวงจันทร์ไม่ใช่โลกนี้โลกหน้าไม่ใช่โลกอื่นแต่ในที่สุดก็บอกว่าอัตถิต ตายตนังอายตนะนั้นมีอยู่คือนิพพานนั้นมีอยู่ ถ้าใครบอกว่านิพพานไม่มีก็มิจฉาทิฏฐิไป ถ้าใครบอกนิพพานเป็นโลกนี้โลกอื่นก็มิจฉาทิฏฐิอีกไม่ถูกต้อง เพราะฉะนั้น นิพพาน ถ้ายังมีชีวิตอยู่นะเราพอเข้าใจเพราะกิเลสมันหมดแต่ เหมือนดับขันไปแล้วนี่ท่านเปรียบเหมือนว่า ไฟ ดวงไฟ ที่ไปในอากาศแล้วดับวูบลงอย่างนั้นนั่นคือลักษณะของพระนิพพาน ถ้าใครเข้าสู่พระนิพพานก็คือเข้าสู่สภาพอันหนึ่ง ซึ่งเป็นที่สิ้นทุกข์ เป็น ที่ไม่จุติไม่กำเนิดโดยประการทั้งปวง แล้วพระนิพพานนี้มีลักษณะ นิจจังคือเที่ยงถ้าใครบรรลุพระนิพพานแล้วจะเปลี่ยนเป็นบรรลุไม่บรรลุไม่ได้นิจจังคือเที่ยงสุขขังเป็นสุข แต่สังขารเนี่ยเป็นอนิจจัง ไม่เที่ยงทุกขังเป็นทุกข์ แต่นิพพานนี้ก็เป็นอนัตตาเหมือนกัน เดี๋ยวนี้มีผู้สอนบางสำนัก แม้ในประเทศไทยบอกว่าพระนิพพานนั้นเป็นอัตตา คือมีตัวตน การสอนประเภทนี้ เป็นการสอนพุทธศาสนาที่ผิดหลัก เพราะนิพพานนี้เป็นวิสังขาร คือไม่ใช่สังขาร และพระนิพพานนี้เป็นอนัตตาดังพระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า สัพเพธัมมา อนัตตา ธรรมทั้งปวงเป็นอนัตตา เพราะถ้าหากว่านิพพานเป็นอัตตาแล้วก็จะเหมือนกับของพวกพราหมณ์ พวกพราหมณ์นั้น เมื่อสิ้นชีพแล้วเขาต้องการเข้าไปรวมอยู่กับพระพรหม คือปรมาตมันใหญ่ของเขา ก็เป็นการติดอยู่ในอัตตา ติดอยู่ในตัวตนถ้ายังติดอยู่ในตัวตนยังเป็นอัตตาอยู่ก็แสดงว่า ไม่ได้ถึงพระนิพพาน แต่เดี๋ยวนี้มีบางสำนักถ้าเราศึกษาให้ดีนะ จะพบว่า เขาอธิบายนิพพานเป็น อัตตา ซึ่งเป็นเรื่องซึ่งแปลก แม้ในหนังสือสมาธิที่ออกในปัจจุบันนี้มีการถกเถียงกันในระหว่างผู้ที่ยอมรับพระนิพพานว่าเป็นอัตตาและอนัตตา แต่ตามความเป็นจริงพระนิพพานเป็นอนัตตา ไม่มีเจ้าของ ไม่มีตัวตน นะแย้งต่ออัตตา เป็นสภาพที่ว่าง คือว่างจากกองทุกข์และกองกิเลสโดยประการทั้งปวง ทีนี้นิพพานนั้นมีชื่อหลายอย่าง เพื่อจะให้เข้าใจง่าย ท่านบอกถึง ไวยพจน์ของพระนิพพานว่ามีถึง8อย่าง คือหนึ่งมนนิมมดโน เป็นที่สั่งความเมา สองปิปาสาวินโย กำจัดความ กระหาย สามอาลยักสมุขาโต ฆ่าความอาลัยเสียได้ สี่ตัณหักขโย สี่วัตตูปเชโด เป็นที่ตัดของวัตตะ ห้าตัณหักขโย เป็นที่สิ้นตัณหา หกวิราโค เป็นวิราคะธรรม คือพ้นจากตัวราคะ เจ็ดนิโรโท เป็นที่ดับกองทุกข์และกิเลสโดยการทั้งปวง แปดนิพพานัง คือเป็นสภาพที่สิ้น กิเลสเครื่องร้อยลัด ตกลงว่าชื่อพระนิพพานมีถึง8อย่าง จริงๆมีมากกว่านี้แต่ที่ท่านกล่าวไว้ในบาลี อัคคปสาทสูตรนั้น กล่าวถึงพระนิพพานว่า มีถึง8อย่าง คือหนึ่ง ย้ำอีกครั้งหนึ่ง มดนิมมดโน มดนิมมดโน มัทนิมมัทโนนั่นเองถ้าแปลเป็นไทยๆมัทนิมมัทโน คือย่ำยีความมัวเมาเสียได้ เป็นสิ่งที่ย่ำยีความมัวเมามัวเมาในอำนาจ กิเลส ประการที่สองปิปาสาวินโย กำจัดความกระหายเสียได้ ความกระหายความอยากต่างๆกำจัดเสียได้ สามอาลายสมุขาโต ทำลายความอาลัยคือความเยื่อใยความอาลัยในสิ่งทั้งหลายทำลายไปได้ สามวัตตูปเชโดสิ้นวัตตะคือไม่ต้องเวียนว่ายตายเกิดแล้ว ตัดวัตตะเสียได้แล้ว นั้นสี่ ห้าตัณหักขโยเป็นที่สิ้นตัณหา เป็นที่สิ้นตัณหา หกวิราโค ไม่มีราคะคือมีตัวราคะออกไปแล้ว เจ็ดนิโรโทเป็นที่ดับ กองทุกข์ทั้งปวงแล้วนิพพานัง ไม่มีกิเลสเครื่องร้อยรัด นี่คือลักษณะของพระนิพพาน ทีนี้เพื่อจะความเข้าใจง่าย นิพพานนั้นไม่ใช่มีอย่างเดียว นิพพานในพุทธศาสนามีหลายอย่าง สองอย่างก็มีสามอย่างก็มี แล้วอธิบายถึงห้าอย่างก็มี นิพพานสองคือยังไง นิพพานสองคือหนึ่ง อุปาทิเสสนิพพาน ดับกิเลสยังมีเบญจขันธ์เหลืออยู่ คือดับกิเลสแล้วแต่ชีวิตยังอยู่ สอง อนุปาทิเสสนิพพาน ดับกิเลสแล้วดับขันธ์ด้วย คือดับกิเลสแล้วสิ้นชีวิตด้วย ทีนี้ดับกิเลสแล้วเบญจขันธ์ยังอยู่อย่างพระอรหันต์นี่ พอท่านดับกองทุกข์ได้หมดแล้วชีวิตท่านยังอยู่ ท่านก็เสวยความสุขนี้ได้ เหมือนอย่างเรามีโรคภัยไข้เจ็บอยู่พอโรคภัยไข้เจ็บหายก็เทียบกับว่าเหมือนนิพพานเหมือนกันคือนิพพานตัวโรคภัยไข้เจ็บ นะแต่ทีนี้ ถ้าหากว่าดับแต่กิเลสอย่างเดียวไม่ดับขันธ์ด้วยกองทุกข์ยังไม่หมด ยังมีกองทุกข์อะไรอยู่ คือเกิดแก่เจ็บตาย เกิดแล้วไม่เกิดแล้วต้องแก่เจ็บตายมันต้องมี ลักษณะอยู่เพราะนั้นจำเป็นจะต้องเข้าสู่อนุปาทิเสสนิพพานไปด้วย อีกประการหนึ่งเคยย้ำบ่อยนิพพานมีสองอย่างคือหนึ่ง ปริยายนิพพาน ดับกิเลสได้บางส่วน สองนิปริยายนิพพาน ดับกิเลสได้สิ้นเชิง อย่างเราดับความโกรธได้แต่ความโลภความหลงยังอยู่ ก็อย่างนี้นิพพานเหมือนกัน นิพพานบางส่วน หรือเราดับตัวราคะที่ครอบงำจิตใจของเราได้ แต่ตัวโกรธหลงยังอยู่อย่างนี้ก็นิพพาน หรือว่าใจเราวุ่นวายฟุ้งซ่าน เวลาจะนั่งสมาธิก็ไม่ได้ผลแต่พอเรานั่งสมาธิเข้าใจมันสงบมันเยือกเย็นอยู่มันดับความวุ่นวายดับความฟุ้งซ่านได้ นี่ก็นิพพานเหมือนกัน นิพพานบางส่วน ถ้าเทียบเห็นได้ง่ายอาตมาเคยเทียบดู อย่างคนที่ติดบุหรี่ แล้วเลิกบุหรี่เสียได้ ก็นิพพานมันดับความอยากในข้อนี้เสียได้ คนที่ชอบด่าคนอื่นเป็นประจำนินทาคนอื่นเป็นประจำ ดับเสียได้ ก็นิพพาน คนที่เล่นไพ่ เป็นประจำเลิกเสียได้นิพพาน คนที่กินเหล้า เลิกเหล้าเสียได้ ก็นิพพาน คือหมายความว่าอันใดเป็นความชั่วและดับความชั่วนั้นเสียได้ ก็นิพพาน นิพพานประเภทนี้พระพุทธเจ้าตรัสไว้เหมือนกันนะ
เรียกว่าปริยายนิพพาน
เพราะฉะนั้นสำหรับพวกเราคงจะเอานิพพาน บางส่วนเนี่ยพอเอาได้ แต่ถ้ายังเอาบางส่วนไม่ได้อย่าไปเอาอย่างมากเลย อย่างมากเราเอายาก เพราะฉะนั้นยังเอาบางส่วนได้สมมุติว่าใครด่าเราใครทำเราให้เดือดร้อนวุ่นวาย เราปล่อยวางเสีย เราไม่รับรู้เสีย นิพพาน เพราะฉะนั้นพยายามเอานิพพานอย่างนี้ให้ได้ ถ้าเอานิพพานอย่างนี้ได้ใจมันก็สบาย บางคนนอนไม่หลับคิดมากฟุ้งซ่านมากดับความฟุ้งซ่านนั้นจะได้นิพพาน นิพพานอย่างนี้ท่านเรียกว่า ปริยายนิพพานหรือปริยายนิพพาน ส่วนนิพพานอย่างสูงสุดคือนิพปริยายนิพพานแปลนิพพานอย่างสิ้นเชิง ดับโลภโกรธหลงได้หมด และดับขันธ์ได้ด้วย อย่างนี้เรียกว่านิพพานโดยสิ้นเชิง อีกประการหนึ่ง นิพพานมีสามอย่าง นิพพานสามอย่างนี้แต่จริงพระเจ้าตรัสไว้หลายแบบแต่ในที่นี้เอาแบบง่ายๆที่เข้าใจง่าย คือหนึ่ง กิเลสนิพพานดับกิเลสได้ สองขันธนิพพานดับขันธ์ได้ สามธาตุนิพพาน พระธาตุที่ยังอยู่คือกระดูกนะที่ยังอยู่นั้นดับหมดไปด้วย อย่างพระพุทธเจ้าของเราในบรรลุนิพพาน ในสามอย่างนี้สองอย่างแล้วบรรลุแล้วแต่นิพพานที่สามนั้นยังไม่ดับ กิเลสนิพพานพระพุทธเจ้าบรรลุที่ไหน ที่ใต้ต้นโพในวันตรัสรู้นั้นบรรลุกิเลสนิพพาน ขันธนิพพานพระพุทธเจ้าบรรลุที่ไหน บรรลุที่ สาลวโนทยานเมืองกุสินาราใต้ต้นสาละทั้งคู่ ส่วนธาตุนิพพานนั้น ยังไม่ดับ ธาตุคือกระดูกของพระเจ้า ที่บรมสารีริกธาตุที่เขามาบูชาตามสถานที่ต่างๆเนี่ย บางทีก็ลอยมาด้วยบางทีก็เพิ่มขึ้นด้วยจนบางคนนี่งงเป็นประมาณเลยบอกเฮ้ยมันมาจากไหนมากเหลือเกินเนี่ย จนบางคนนี่เหมือนจะตักไว้เป็นกำๆไปเลย แล้วมันลอยมาด้วยนะ พระธาตุเนี่ยถ้าเราบูชามากๆเดี๋ยวมันลอยมาเลยมาเลยแต่ถ้าเราเลิกบูชาเนี่ยหายเลย หายไปทั้งกลักเลยหายไปทั้งเจดีย์ที่ใส่เลยมันหายไปได้ แล้วแต่มันเพิ่มมันลอยได้อันนี้เป็นพุทธานุภาพเป็นพุทธานุภาพ เพื่อให้เกิดบุญเกิดกุศลแก่คนที่เคารพนับถือ เพราะฉะนั้นเมื่อยังมีคนเคารพนับถืออยู่ตราบใด พระธาตุเหล่านี้ก็แสดงอภินิหารแสดงผลต่างๆอยู่มากตราบนั้น คนที่ชำนาญเรื่องพระธาตุมาก คนหนึ่งในเมืองไทยเห็นคือคุณสุริพันธ์ บางคนก็เคยได้ยินนะโอ้แกนี่มามากมายบางทีตกอยู่ข้างหน้าเลยก็มี แล้วก็มีแสดงอะไรให้เห็นมากมาย บางทีเทวดานี่มาปรากฏ แสดงอะไรให้เห็น เรื่องพระธาตุนี่เป็นเรื่องซึ่งแปลก พระธาตุของพระพุทธเจ้าเมื่อพระพุทธศาสนาหมดไปพระธาตุจะต้องถูกเผาไหม้ไปด้วย กล่าวกันว่าเมื่อไม่มีคนนับถือพุทธศาสนาเลยแม้แต่สักคนเดียว ไม่มีคนรักษาศีลเลยไม่มีคนประพฤติธรรมเลย กระดูกของพระพุทธเจ้าหรือพระบรมสารีริกธาตุของพระพุทธเจ้านั้น จะไปรวมกันที่ต้นพระศรีมหาโพธิ์รวมเป็นองค์พระพุทธเจ้าก็อีกครั้งหนึ่งแล้วก็เกิดไฟไหม้ ไหม้สิ้นหมดเลยจนเทวดาในจักรวาลต่างๆพอได้ทราบข่าวเข้ามาร้องไห้เศร้าโศกเสียใจเป็นอย่างมากว่าศาสนาของพระเจ้าสิ้นแล้ว ด้วยการอย่างนี้แต่เดี๋ยวนี้ศาสนายังไม่สิ้น เมื่อศาสนายังไม่สิ้นธาตุนิพพานยังไม่มี แต่กิเลสนิพพานนั้นขันธนิพพานนั้นมีแล้วของพระพุทธเจ้า นี่เราจะต้องเข้าใจเรื่องนิพพาน อีกประการหนึ่งในคัมภีร์พระอภิธรรมท่านอธิบายวิมุตติ คือการหลุดพ้น วิมุตติคือการหลุดพ้นวิมุตติก็คือนิพพานเหมือนกัน วิมุตติเป็นชื่ออย่างหนึ่งของพระนิพพาน วิมุตตินั้นท่านแสดงไว้ว่ามีถึง5อย่าง วิมุตติ5อย่างก็คือนิพพาน5อย่างนั่นเอง วิมุตติ5อย่างนั้นคือ1 ตทังควิมุตติ พ้น ด้วยการ พ้นชั่วคราวพ้นชั่วคราวถ้าตามศัพท์พ้นโดยองค์นั้นๆคือพ้นชั่วคราว2วิคัมพนวิมุตติ พ้นด้วยการข่มไว้3สมุจเฉทวิมุตติพ้นได้เด็ดขาด3 4ปัตตติวิมุตติ พ้น <coughs> ด้วยความสงบ5นิสรณวิมุตติ พ้นด้วยการออกไป วิมุตติข้อที่หนึ่งหรือนิพพานข้อที่หนึ่ง คือตทังควิมุตติพ้นชั่วคราว อย่างเราโกรธเนี่ยนะเราโกรธคนอื่นแล้วเราดับได้ชั่วคราวนี่เรียกว่าพ้นชั่วคราวมันจะมีอีกก็ช่างเถอะแต่ว่าเราได้ชั่วคราวแล้ว ใจเราวุ่นวายนั่งสมาธิก็ไม่ได้ผลแต่เรามานั่งสมาธิเกิดได้ผลขึ้นนี่เราพ้นชั่วคราวอ่ะเรานิพพานนิพพานในชั่วคราวเพราะฉะนั้นนิพพานชั่วคราวนี้ดับกิเลสได้ชั่วคราวนี้จึงอยู่ในข้อตทังควิมุตติ ส่วน วิคัมปนวิมุตติพ้นด้วยการข่มไว้ นี้หมายถึงบุคคลผู้ได้สมาธิได้ฌาน ได้ฌานข้อนั้นๆก็ข่มกิเลสข้อนั้นๆไว้ได้แม้กิเลสนั้นฟูขึ้นมาทำลายใจของเราได้การได้เข้าสมาธิหรือเข้าฌานนั้น เป็นวิมุตติอย่างหนึ่งๆเรียกว่า วิคัมพนวิมุตติพ้นด้วยการข่มไว้ ส่วนประการที่สาม สมุจเฉทวิมุตติพ้นด้วยได้เด็ดขาด พ้นได้เด็ดขาดหมายถึงพ้นจากโลภโกรธหลงได้เด็ดขาดเลย ส่วนวิมุตติสองข้อสุดท้ายเป็นผลนะ เป็น ผลของ สมุจเฉทวิมุตติคือเป็นผลของข้อที่สาม ข้อที่สี่ปัสสัทธิวิมุตติพ้นสงบ เมื่อจิตใจมันพ้นจากความทุกข์ยากแล้วจิตใจก็เข้าสู่ความสงบ เข้าสู่ความสงบไม่เป็นผลแล้ว ส่วน นิสรวิมุตติพ้นด้วยการออกไป ออกไปในที่นี้คือออกไปจากโลกเป็นโลกุตระแล้ว ไม่เกี่ยวข้องอยู่ในโลกแล้ว พ้นโดยประการทั้งปวง เพราะฉะนั้น ใครก็ตามที่สามารถทำพระนิพพานให้แจ้ง ผู้นั้นชื่อว่ามีชีวิตเป็นมงคล สำหรับเราเองจะทำให้แจ้งอย่างสูงสุดนั้นคงยังก่อน เพราะฉะนั้นเราทำให้แจ้งเบาๆไปก่อน นะเท่าที่จะทำได้ก็คงไม่เหลือวิสัยที่เราจะทำได้ ดับความทุกข์ความเดือดร้อนลงได้มากเท่าใดนิพพานก็เกิดมากเท่านั้น ความทุกข์ความเดือดร้อนยังสุมอยู่ในใจเรามากเท่าไหร่ การเข้าสู่นิพพานก็ไม่มีมากในขณะนั้น เพราะฉะนั้นใครก็ตามที่สามารถดับ โลภโกรธหลงดับความวุ่นวาย ดับกองทุกข์กิเลสให้เบาบางลงได้ผู้นั้นชื่อว่าทำพระนิพพานให้แจ้งถ้าทำได้สูงสุดก็ชื่อว่าเข้าสู่ความดับทุกข์ในที่สุดชื่อว่าได้ประสบมงคลในชีวิตสูงสุด การพูดเรื่องการทำพระนิพพานให้แจ้งในวันนี้ ก็เห็นว่าพอสมควรแล้วจึงยุติลงด้วยเวลาเพียงเท่านี้ ขอความสุขความเจริญจงมีแด่ทุกท่านโดยทั่วกันเทอญ